Welcome back to Zisel Beauty วันนี้ก็กลับมากับรีวิวรองพื้นอีกแล้วนะคะ คือ รู้สึกว่าตัวนี้ไม่แน่ใจว่ายังขายในไทยไหมแต่นี่ซื้อในไทยนะแต่รู้สึกว่าหลังๆมันแบบเหมือนของมันน้อยลงนะคะ Physician Formula นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยจำได้ว่าตอนออกมาแรกๆอ่ะดังมากที่อเมริกานะ เพราะเหมือนแบบมันสามารถใช้สำหรับผิวที่ค่อนข้างมีอายุได้นะคะ คือชื่อเขาคือ Youthful Wear นะคะ โดยเฉพาะแป้งอะตอนที่ออกมาดังมากนะคะ คือเขาบอกว่ามันเป็น Youth Boosting Spotless Foundation นะคะ แล้วเนี่ยมันจะแบบ มันจะเหมือนแบบไม่ไปเกาะตรงแบบร่องตรงริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ ผิวดูแบบเรียบเนียน แล้วก็ คือคิดว่ามันน่าจะมีตัวบำรุงด้วยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่า ภายในสองอาทิตย์เหมือนพวก sun damage ก็คือพวกรอยฝ้ากระอะไรเงี้ยจางลง จริงๆอ่ะมันเป็นรองพื้นที่เอามา target แบบผิวที่ค่อนข้างมีอายุหน่อยนะคะ พยายามดูว่าน่าจะได้สีไหนก็เลยได้สี Sensable มานะคะ อย่างนี้มาให้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ ไม่ค่อยใช่สไตล์เท่าไหร่ คือแปรงมันหัวเล็กมากนะคะ มันจะพอมันหัวเล็กเกินไปอ่ะ อันนี้มันจะใช้เวลาแบบนานมากนะคะ คือใส่ว่าถ้าสำหรับใต้ตาน่าจะได้นะคะ ส่วน คอนซีลเลอร์ตัวนี้ก็ใช้มาได้สักพักแล้วนะคะ มันจะมีสองด้านคือมีเอ่อด้านที่เป็นสี light แล้วก็สี yellow นะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เขาจะเป็นคอนซีลเลอร์แบบเนื้อน้ำๆแล้วก็แบบมีความ brightening หน่อย เดี๋ยวเริ่มจากการลงรองพื้นก่อนนะคะ วันนี้จะใช้ของ Too Faced นะคะ ตัว นี่นะคะ Cooling Matte ก็รีวิวไปด้วยละกัน จะได้เห็นเลยแหละว่าถ้าเป็นผิวที่ค่อนข้างมี texture อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือรอยสิว อันนี้ก็ยังแบบ บวมๆอยู่เลย เราจะใช้คอนซีลเลอร์ตัวนี้ให้ดูก่อนนะคะ คือจะเริ่มจากด้านที่เป็นสีเหลืองนะคะ คือเขาจะเป็นหัวแบบเป็น metal อย่างเงี้ย มันก็จะมีความ cooling หน่อยนะคะ คล้ายๆแบบสีสีแป้งสี banana ที่เป็นแบบสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แป้งที่ได้มา คือบอกเลยว่าแป้งนี้ไซส์เหมาะกับคอนซีลเลอร์มากนะคะ ด้านที่เป็น yellow อย่างเดียวก็จะเห็นว่ามันแบบช่วยแบบ ปรับความหมองอะแล้วก็แบบช่วยให้มัน bright ขึ้นมานะคะ แต่เราก็จะลงทับด้วยด้านที่เป็นสี light นะคะ เพื่อแบบเพิ่มให้ความสว่างยิ่งขึ้น yellow นะคะ มันจะมีความเป็นสีเนื้อเนื้อหน่อย ก็จะประมาณนี้แต่รู้สึกนะว่ามันค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะคะ มันแบบ ไม่ได้แบบ เขาเรียกไม่ได้แบบลอยอะ Under painting นะคะ ซึ่งกำลังฝึกอยู่ช่วงนี้เคยลงคลิปไปแล้วนะคะ ก็เลยจะไม่พูดเยอะ ค่ะหรือขี้เกียจทาสกินแคร์หน้าก็จะโทรมนิดนึงนะคะ แต่ว่า พอรู้วันนี้จะแต่งหน้าเมื่อคืนก็พยายามบกสกินแคร์แล้วนะคะ แล้วเมื่อเช้าก็ลงแบบพวก basic ไปแล้วเรียบร้อย เนื้อมันเหลวมากนะคะ แบบเป็นหัว dropper จะเห็นว่าเนื้อมันเหลวมากนะคะ แต่สีก็ดูใช้ได้อยู่นะว่า น่าจะโอเค เนื้อเหลวมากเออ น่าจะบางๆหน่อยนะ ให้ดูก่อนครึ่งหน้านะคะ ตอนนี้คือเราลง คอนซีลเลอร์กับ contour ไปแล้วนะคะ เข้าใจได้เลยนะว่าทำไมแบบมันเนื้อมันเหลวอะเพราะว่า ผิวที่มีอายุอะมันจะแบบ ถ้าใช้รองพื้นที่เป็นเนื้อครีมๆหรือแบบมีความเข้มข้นแบบหน่อยอะมันจะ ค่อนข้างเห็น รอยได้ง่ายนะคะ แบบพวกริ้วรอยหรือมันจะตกร่องอะไรอย่างเงี้ย จะเห็นว่าเราแบบเกลี่ยแป๊บเดียว คือตรงจมูกเป็นคราบนิดนึงนะคะ แต่คิดว่าไม่ใช่รองพื้นหรอกเป็นเพราะว่า ผิวเนี่ยแหละช่วงนี้ผิวไม่ค่อยโอเคนะคะ มันเลยอาจจะแบบ ว่าเป็นแค่ตรงจมูกตรงเดียวนะคะ ซึ่งปกติทรายก็จะมีปัญหาตรงนี้บ่อยนะคะ แบบ ตรงนี้มันเป็นคราบเลยอะจะเห็นว่าก็ซ่อนรอยแดงได้นิดหน่อย แต่รอยดำก็อาจจะยังแบบไม่ได้ซ่อนได้มากขนาดนั้นนะคะ จะมาลองด้านนี้กัน ช่วงที่ผ่านมานอนไม่ค่อยเป็นเวลานะคะ ก็เลยแบบว่า จะขี้เกียจลงสกินแคร์เพราะว่าแค่นอนก็แบบไม่ค่อยได้นอนแล้วอะ ก็เลยพยายามปรับนะคะ ก็อย่างที่เห็นว่าช่วงนี้ผิวก็จะโทรมหน่อย แต่ว่า คือนี่ก็แบบไม่ค่อยสนใจเพราะว่าไม่ออกไปไหนไง ก็เพราะแต่งทับแผ่นแปะสิวไปเลยนะคะแต่เม็ดนี้ก็คือมันแอบจะหลุดนิดนึงนี่เปลี่ยนไปอันนี้แผ่นที่สามแล้วนะ มันอักเสบมาก เดี๋ยวก็จะเห็นว่ามันก็ซ้อนได้นิดนึง รู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วมันแบบ ไม่ได้ matte มากอะมัน matte แบบเป็นธรรมชาติอยู่อะเข้าใจไหม แบบน่าจะแบบกึ่งกึ่ง matte อะไรอย่างเงี้ย เป็น feel แบบ semi matte อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ให้การปกปิดแบบ กลางๆนะคะ ก็คือน้อยไปกลาง ไม่ได้แบบปกปิดเยอะมาก จะลงรอบที่สองแค่ตรงที่มีรอยสิวนะคะ เป็นโทนเนื้อที่ติดเหลืองนะคะ แต่ว่าก็ น่าจะเหมาะสำหรับผิวประมาณ light to medium คือ ผิวแบบไปทางโทนกลางๆนะคะ แบบไม่ได้ขาว แต่ก็แบบไม่ได้แบบ ไม่ได้ผิวแบบเข้มอะไรเงี้ย ก็จะเห็นว่ามันก็ปกปิดได้ประมาณกลางๆนะคะ พวกรอยดำรอยแดง ไม่ได้แบบว่าปิดได้กริบมากนะคะ แต่ก็ถือว่าปกปิดได้โอเคอยู่ นี้ของ number seven นะคะ Lip and Illuminate Triple Action นะคะ เป็น Translucent Finishing Powder เดี๋ยวไปแต่งที่เหลือก่อนค่ะแต่ตอนนี้จมูกมันแบบเป็นลอกเลยอะคือคิดว่าอาจจะเป็นเพราะ primer หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะปกติทรายก็จะไม่ค่อยลง primer ที่จมูกเท่าไหร่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเพราะ primer มันแบบเก่าหรือเปล่านะคะ ก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลองแป้งกัน คือแป้งตัวนี้ออกมาแบบดังมากนะคะ ที่อเมริกาแล้วที่ไทยก็แบบเห็นคนพูดถึงเยอะนะคะ เพราะว่าเขาเคลมแรงมากว่าแบบให้ดูหลังกล่องนะคะ ก็คือแบบมันใช้แล้วแบบดูหน้าเด็กลงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็น่าจะเป็นเรื่องของแบบ ของการ reflect ของแสงอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันทำให้แบบไม่ค่อยเห็นริ้วรอย แล้วก็แบบดูหน้าเด็กลงนะคะ อันนี้ก็จะมี แปรงมาให้ในตลับนะคะ ลองใช้ดูนะคะ แล้วก็มีกระจกมาในตัว คือเขาเป็นแป้งไม่มีสีนะคะ อันนี้ก็เลยมีเบอร์เดียว ว่าสภาพผิวหรือไม่ก็ primer เนี่ยแหละ เดี๋ยวไปแก้จมูกเราจะกลับมา ก็ อันนี้เพิ่งลองรองพื้นนะคะ ก็คือลบแค่ตรงจมูกแล้วก็ลงใหม่นะคะ ก็รู้สึกว่าโอเคดีขึ้นแล้วนะคะ จากตอนแรกที่มันเป็นแบบเป็นขุยแบบมันลอกอะ่ะ เออ ก็คือใช้รองพื้นแค่หนึ่งหยดนะคะ ในการลงจมูกแบบหนึ่งหยดเล็กๆอะไรเงี้ย แต่ว่าแป้งมันแบบมีความ illuminating อ่ะ มันมีกากเพชรนะคะ เหมาะสำหรับแบบผิวที่มันมีอายุนะคะ เพราะว่าแบบพอมันมี shimmer อะไรเงี้ย มันก็จะแบบช่วยสะท้อนแสงไป มันก็จะแบบไม่เห็นร่องไม่เห็นเงาบนหน้าอะไรเงี้ย ใต้ตาดูอิดโรยมากตอนนี้ นี่แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเซตด้วย setting spray ตัวนี้ของ Wet n Wild นะคะ เป็นตัว Matte Finish เดี๋ยวทิ้งให้มันแห้งนะคะ คือตั้งอ๋อกลิ่นแอลกอฮอล์ฉุนมาก ก็ยังรู้สึกว่ามันก็เฉยๆนะคะ แบบ ไม่ได้แบบว้าวขนาดนั้น แต่ว่าก็เดี๋ยวจะ test มันไปสักพัก สิบโมงครึ่งนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มีธุระไปข้างนอก แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นกลับมาอัปเดตกัน เป็นใครมาทำอะไรที่นี่ ตอนนี้นะคะ จะบ่าย What time is ตอนนี้บ่ายสี่นะคะ ก็คือเพิ่งถึงห้องออกไปข้างนอกมาประมาณห้าชั่วโมง ให้ดูสภาพโดยรวมนะคะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ตอนนี้คือโดยรวมยังค่อนข้างดีอยู่นะคะสำหรับการไม่ได้ทัน ไม่ได้ทัดหน้าอัพหน้าเลยนะ แล้วก็แบบมีใส่หน้ากากอยู่แบบตอนขึ้นรถไฟฟ้าหรืออะไรอย่างงี้นะคะ โดยรวมคือทำไมมันดูดีอย่างงี้ เออ เอ๊ะ อาจจะมีตรงคางที่เลือนบ้างนะคะ เพราะมันเป็นสิวแล้วก็อันนี้แผ่นแปะสิวมันดูด หัวหนองขึ้นมานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอส่องกระจกแป๊บนึงอืมโอ้เฮ้ยมันดีกว่าที่คิดมากๆ ตรงจมูกแบบ ไม่เป็นคราบแล้วนะคะ คือเราน่าจะตีกับ primer แหละตัวนั้นอะเมื่อเช้านะคะ แต่พอเช็ด primer ออกนะคะ มันก็ดูดี ให้ดูนะ สภาพตอนนี้อืมคือพยายามปิด retouch ในกล้องให้เหลือศูนย์แล้วนะคะ คือมันมี เอ ไอ แต่ว่าโดยรวมก็คือค่อนข้างดีเลย เพราะเมื่อกี้ส่องกระจกแหละที่บอกว่าจะส่องกระจกนะคะ คือมันไม่เป็นคราบไม่เป็นขุย ไม่ตกร่องด้วย ดูดิ หน้าผาก จมูก แก้มอยู่ดีมากยกเว้นคาง เพราะว่าเราจับได้นิดนึงนะคะ แต่ว่าคางมันมีรอยสิวที่แบบสิวอักเสบอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ค่อยเกาะไม่เป็นปกตินะคะ ของรองพื้น แต่โดยรวมรู้สึกว่ามันไม่ตกร่องเลย เราเลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสำหรับทรายที่เป็นคนผิวผสมนะคะ ก็คือมันช่วง T-zone แล้วก็ช่วงที่เหลือก็เป็นผิวเอ่อผิวปกติก็เลยรู้สึกว่ามัน work มากเลยนะ เราคิดว่าถ้าคนที่ผิวแบบแห้งก็น่าจะใช้ได้นะคะ เพราะว่ารองพื้นเขาไม่ได้ matte มาก แต่อาจต้องดูตัวแป้งอีกทีว่าแบบจะใช้แป้งแล้วมันจะ matte ไปหรือเปล่านะคะ แต่แป้งเขามันผสม shimmer มา มันก็จะมีความโกโก้ แล้วมันเป็นด้วยความที่มันดีไซน์มาสำหรับผิวที่มีอายุไม่ให้ตกร่องนะ ก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะแบบไม่เกาะให้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบไม่เกาะตรงแบบตรงที่แห้งของหน้า เออ แต่โดยรวมคือ นี่ห้าชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นมาอัปเดตอีกทีนึง โดยรวมคือตอนนี้มัน มันเลิศอะตอนนี้นะคะ ประมาณห้าทุ่มสี่สิบจะเที่ยงคืนแล้ว แล้วก็ตั้งแต่กลับมาในห้องที่ห้องนะคะ ก็อยู่แค่ห้องไม่ไปไหนนะ และอยู่ห้องแอร์นะคะ อันนี้ก็คือตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้า งั้นห้าทุ่มกว่าเกือบสิบสองชั่วโมงว่ะ เออ สิบสองชั่วโมงกว่า โดยรวมคือ คือดีมากเลยนะ เธอ แล้วแบบ blush on ฉันก็ยังอยู่แต่ว่าตรงจมูกมัน ไม่เป็นคราบไม่เป็นอะไรเลยอะ มันอาจจะมีแบบเออมากอง ด้าน ตรงปีกจมูกแต่ว่า แบบน้อยน้อยมากนะคะแล้วแบบดูมันไม่เป็น คราบไม่เป็นขุยอะไรเลย แล้วก็ยัง โดยรวมหน้าผากแก้มอะไรอย่างนี้อยู่ดี ตรงคางก็มีเลือนบ้างนะคะ เพราะว่ามันเป็นรอยสิวอักเสบ แต่โดยรวมคือเธอ สิบสอง ชั่วโมงทำได้ขนาดนี้ แล้วฉันไม่ได้ทัดอารระหว่างวัน เฮ้ยมันแบบ มันปังอยู่นะ เอาจริงคือแบบ ไม่ได้คาดหวังอะ เพราะว่าเราก็หน้ามันด้วยอะไรเงี้ย แต่แบบ คือแบบเฮ้ย มันดีกว่าที่คิดมากๆอะ อืม ให้ดู นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายกล้องหลังให้ดูนะคะ อีกทีหนึ่งนี่กล้องหลังนะคะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า แต่อันนี้คือดูจากกระจกนะ แล้วก็แบบดูสภาพผิวจริงก็เลยรู้สึกว่า ฉันว่ามันดีกว่าที่คิดมากเลย คือ สิบสอง ชั่วโมงได้ขนาดนี้คือแบบ ดีคลิปนี้ก็จบแค่นี้กันนะคะ ใครอยากให้รีวิวอะไรก็ request มาได้แล้วก็เจอกันใหม่ค่ะ